ສະບາຍດີ LT Vision ถนนมังกรสนามบินสามเหลี่ยมทองคำพร้อมให้บริการมีนาคมนี้ ภาพล่าสุดการก่อสร้างถนนมังกรจากเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำไปสู่สนามบินนานาชาติบ่อแก้วเตรียมพร้อมเปิดรับนักเสี่ยงโชคเดือนมีนาคมนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำได้เผยแพร่ภาพความคืบหน้าล่าสุดครับของสนามบินนานาชาติบ่อแก้วซึ่งกำลังสร้างอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยภาพชุดนี้ถูกระบุครับว่าถ่ายไว้เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์เป็นการปูแอสฟัลท์ผิวถนนที่ใช้เดินทางจากย่านพาณิชย์และเขตใจกลางเมืองของเขตเศรษฐกิจพิเศษไปยังสนามบินที่อยู่ห่างไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 5 กิโลเมตรเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำอยู่ริมแม่น้ำโขงในเขตเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและเมืองท่าขี้เหล็กของรัฐฉานประเทศเมียนมาเป็นเมืองสร้างใหม่ภายในประกอบด้วยแหล่งบันเทิงครบวงจรมีจุดขายหลักคือคาสิโนเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกโดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคชาวจีนจึงมีเงินลงทุน 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐสร้างสนามบินนานาชาติขึ้นที่นี่เพื่อให้บริการแก่นักเสี่ยงโชคเหล่านี้ฝ่ายบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษตั้งชื่อถนนสายนี้ครับว่าถนนมังกรกว้าง 18 เมตรซึ่งรวมฟุตบาทและเกาะกลางถนน 2 เมตรแล้วเป็นถนน 4 เลนไปกลับฝั่งละ 2 เลนแต่ละฝั่งกว้าง 7.6 เมตรเมื่อถนนแห่งนี้สร้างเสร็จแล้วก็จะเพิ่มความสะดวกต่อการเดินทางไปกลับระหว่างสนามบินและย่านใจกลางเมืองสนามบินนานาชาติบ่อแก้วเริ่มสร้างเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563 เป็นสนามบินขนาดรันเวย์ยาว 2,500 เมตรกว้าง 60 เมตรรองรับเครื่องบินขนาดไม่เกิน 200 ที่นั่งเช่น Boeing 737 900 ER Airbus 320 หรือ ATR 72 ซึ่งในระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 ธันวาคม 2564 ปีที่แล้วเครื่องบินของสายการบินลาวและลาวสกายเวย์ได้บินมายังสนามบินนานาชาติบ่อแก้วเพื่อทดสอบรันเวย์ระบบลงจอดระบบสื่อสารตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทั้งภายในสนามบินจากนั้นก็ได้มีการจัดทำบุญสนามบินและเมื่อวันที่ 29 ธันวาที่ผ่านมาท่านเวียงสวัสดิ์ศรีพันดอนรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งได้เยี่ยมชมและตรวจสอบความพร้อมสำหรับการเปิดใช้สนามบินนานาชาติบ่อแก้วเป็นสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของสปป.ลาวในวันที่ 31 ธันวาคมท่านคำพยาพรหมปัญญารองเจ้าแขวงบ่อแก้วให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวครับว่าสนามบินนานาชาติบ่อแก้วมีกำหนดเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคม 2565 และเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมาเพจคนรักการบินได้เผยแพร่ภาพความคืบหน้าการก่อสร้างหอบังคับการบินรันเวย์และอาคารผู้โดยสารของสนามบินนานาชาติบ่อแก้วระบุครับว่าโครงการหลักขนาดใหญ่ได้สร้างเสร็จไปเกือบหมดแล้วงานขณะนี้เหลือเพียงการตกแต่งรายละเอียดเพื่อเตรียมเปิดรับผู้โดยสารในอีกไม่นานนี้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี